ฝากกับฟ้า เป็นเพื่อนยามเธอเศร้าฝากกับดาว ช่วยดูแลเธอ
สามีดิฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คุณสันยังไม่ได้สติเลยนะคะ คงต้องคอยดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ ถ้ามีอะไรตามหมอได้เลยนะคะ
ค่ะ หนูตุ่นรักพี่ต่อนะคะ พี่ต่ออย่าทิ้งหนูตุ่นกับลูกไปนะ พี่ต่อต้องตื่น แล้วก็กลับมาอยู่กับพวกเรานะคะ
คุณหนูทำใจดีไว้นะครับ ผมเชื่อว่าคุณสันน่ะ จะต้องไม่เป็นอะไร
ดาวก็เชื่อนะคะ ว่าพี่ต่อจะต้องไม่เป็นอะไร
สันน่ะเขาผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาตั้งหลายครั้ง และครั้งนี้ ผมเชื่อว่าเขาจะผ่านไปได้ครับ
เมื่อเช้าย่ากับยายก็ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองต่อ
พ่อต่อของหนูตุ่มเป็นคนดีนะลูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องคุ้มครองพ่อต่อ
แต่นี้มันผ่านมาหลายวันแล้วนะคะ พี่ต่อยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลย
หนูต้องอดทนนะสิลูกนะ อดทนนะลูกนะ
ค่ะคุณยาย หนูตุนจะรอ รอจนกว่าพี่ต่อจะฟื้นขึ้นมา
นี่แหละนะคะคนเรา กว่าจะรู้ตัวว่ารักก็เกือบจะต้องสูญเสียสิ่งนั้นไป แต่ก็ยังโชคดีนะคะที่คุณลิลลี่เธอรู้ตัวว่าจริงๆแล้วเธอรักใคร
หมอเข้าใจคุณหนูนะครับเพราะหมอเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันน่ะ จนถึงวันที่ คุณดาวตัดรอนเนี่ยแหละครับ ทำให้รู้สึกว่า ชีวิตเนี่ย ขาดคุณดาวไม่ได้ หมอรักคุณดาวนะครับ
ดาวก็รักคุณหมอค่ะ
ชื่นใจที่สุดเลยครับ
ชายคนหนึ่ง ใจดวงหนึ่ง
<coughs>
ที่ต้องทนเดียว
ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ กลัวว่าอยู่นานกว่านี้เดี๋ยวเบาหวานจะขึ้นเอาอะ
วันเวลาทำลายหัวใจฉัน นั่นคือเรื่อง
คุณดาวครับ
ก่อนที่เธอจะเดิน
หมอมีอะไรจะบอก
เข้ามา
คะ พี่ต่อปลอดภัยแล้ว จริงเหรอคะ
<laughs> บางทีคุณหนูนะครับก็ต้องได้เรียนรู้จากบทเรียนแห่งความดื้อรั้นบ้างแหละครับ
แต่ว่ายังไงดาวก็ไม่อยากให้คนที่มีความรักทุกคนต้องเสียใจหรอกค่ะ ดาวอยากให้คนที่มีความรัก สมหวังทุกคน
เช่นกันครับ
จะเป็นหญิงเดียวในดวงใจ เก็บความรักฉันไว้ที่เธอ เธอลมหายใจ
พี่ต่อ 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 พี่ต่ออย่าเป็นอะไรนะคะ พี่ต่อ
คุณครับ คุณครับใจเย็นๆครับ คุณเป็นญาติคุณสันสิงห์
ไหนบอกคุณสัน
คุณสันสิงห์อุทัยไงครับ เสียชีวิตจากโรคไตวาย ไม่ผิดตัวหรอกครับ ขอตัวก่อนนะครับ
พี่ต่อ พี่ต่ออยู่ไหน พี่ต่อ พี่ต่ออยู่ไหน
พี่ต่ออยู่นี่ครับ พี่ต่อกลับมาหาหนูตุ่นตามสัญญาแล้วนะ ต่อจากนี้ไป จะไม่มีซาตานที่ชื่อว่าสันสิงขอน จากนี้ จะมีแค่พี่ต่อ กับหนูตุ่น หนูตุ่น พี่ขอโทษนะ หนูตุ่นยกโทษให้พี่นะ พี่ขอสัญญา ว่าจากนี้ไป พี่จะไม่ทำให้หนูตุ่นต้องเสียน้ำตาอีกเด็ดขาด ถ้าหนูตุ่นต้องเสียน้ำตา ก็เพราะความตื้นตันแบบอย่างวันนี้ ที่เราสองคนยังคงรักกันอยู่นะหนูตุ่น พี่ต่อรักหนูตุ่น รักมาก
ถึงแม้ซาตานที่ซื่อสัตย์น่ะจะใจร้าย แต่สุดท้ายอ่ะ เขาก็เป็นสุภาพบุรุษคนเดิมของหนูตุ่น หนูตุ่นก็รักพี่ต่อนะคะ หนูตุ่นดีใจมากเลยนะ ที่พี่ต่อกลับมาหาหนูตุ่นกับลูก
พี่ก็ดีใจมากๆ ที่พี่มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ได้ตื่นขึ้นมาเจอหน้าหนูตุ่น แล้วก็ลูกของเรา พี่ขอสัญญากับหนูตุ่นนะ ว่าต่อจากนี้ พี่ต่อจะไม่ทิ้งหนูตุ่นไปไหนอีกแล้ว
หนูตุ่นก็สัญญานะคะ ว่าหนูตุ่นจะอยู่เคียงข้างพี่ต่อตลอดไป พี่ต่อแพ้ดอกลิลลี่ไม่ใช่เหรอคะ เอามาทำไมอ่ะ
ก็ หนูตุ่นชอบดอกลิลลี่นี่
โอ้โหพี่ต่อ กลิ่นของดอกลิลลี่อะ อยู่ที่เกสร แต่ตอนนี้ ไม่มีเกสรแล้วนะ พี่ต่อสามารถหอมดอกลิลลี่ช่อนี้ โดยไม่แพ้ค่ะ
ฉันคงไม่ได้เลิศเลอมีพร้อมเหมือนอย่างใคร
หนูตุ่นรักพี่ต่อนะ
ฉันเป็นเพียงคนทั่วไปที่แส
หนูตุ่น
นธรรมดาแต่ฉันมีหนึ่งหัวใจที่มีเพียงเธอเรื่อยมา
จะเป็นดอกลิลลี่ที่ไม่มีเกสรสำหรับพี่ต่อตลอดไปค่ะ
และขอสัญญาว่า
พี่ต่อก็รักหนูตุล
จะไม่เปลี่ยนไป
พี่รักหนูตุลนะครับ
เพราะเธอมีค่ามากกว่ากว่าหัวใจของฉัน รักเราคือสิ่งสำคัญอยู่เหนือกาลเวลา ถ้าวันพรุ่งนี้ต้องมีเรื่องร้ายใดๆเข้ามา ขอเธออย่าหวั่นใจ จะมีฉันคอยยืนข้างเธออยู่ตรงนี้ หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอม พร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักและดูแลเธอเกิดอะไร ก็ตามไม่มีวันทิ้งเธอ และจะรักเธอไปอย่างนี้จนตายถึงนาทีสุดท้ายฉันก็รักเธอ
ปล่อยให้พี่รับกรรม ในสิ่งที่พี่ทำอะนะ
แต่พี่กรณ์ไม่ได้ตั้งใจนี่คะ
ชีวิต
มันเป็นอุบัติเหตุนะพี่กรณ์
แต่พ่อต้องมาตายเพราะพี่นะเมย์
แน่นอนเท่าไร แต่รักที่ในหัวใจฉันมั่นคงเสมอ